สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับการทำความเคารพของทหารมาเล่าให้ฟังกันต่ออีกสักคลิปหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราก็เพิ่งทำเรื่องราวเกี่ยวกับการวันทยาหัตถ์ไปถูกไหม แล้วผมเชื่อเลยนะครับว่าหลายคนเนี่ยก็ต้องสงสัยนะครับว่าถ้าการตะเบะเนี่ยมีที่มาแบบนี้ แล้วการทำความเคารพแบบพวกนาซีเยอรมันล่ะ มันมาจากไหนกันแน่ไอการที่แบมือเหยียดแขนตรงชี้ขึ้นฟ้าแล้วตะโกนออกมาว่า Heil Hitler เนี่ยมันมีที่มามาจากไหนกันมันเหมือนกับการทำวัทยาหัตถ์ของพวกทหารอังกฤษทหารอเมริกาไหมเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับเช่นเดียวกับการทำวันทยาหัตถ์หรือว่าการตะเบะของหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยการทำความเคารพแบบนาซีเนี่ยนะครับมันมีที่มามาจากโบราณกาลเช่นเดียวกัน ซึ่งการทำความเคารพแบบนาซีเนี่ยนะครับเราจะขอเรียกมันว่า Nazi salute นะครับผมการทำ Nazi salute เนี่ยนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยบ่งชี้ไปว่ามันเนี่ยนะครับถูกประยุกต์ใช้มาจากการทำความเคารพของชาวโรมันโบราณนั่นเองนะครับซึ่งการทำ Roman salute นะครับหรือว่าการทำความเคารพแบบโรมันเนี่ยมันคือการนะครับชี้มือขึ้นเหยียดตรงไปข้างหน้านะครับซึ่งองศาเนี่ยมันอาจจะเป็นขนานกับพื้นเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นสูงขึ้นนะครับเป็น สี่สิบห้า องศา ซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับมีการใช้กันในกองทัพของพวกโรมัน เป็นการนะครับแสดงความเคารพต่อผู้ที่มีอำนาจมากกว่า หรือว่าตำแหน่งที่สูงกว่าตนนั่นเองนะครับเราจะเห็นตัวอย่างได้จากภาพนี้เลยนะครับนั่นก็คือภาพที่มีชื่อว่า The Oath of the Horatii นะครับซึ่งในเนื้อหาของภาพนี้เนี่ยนะครับมันเกี่ยวกับความจงรักภักดีนั่นเองนะครับเราจะเห็นได้ว่าสามคนที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยจะทำท่า Roman salute ให้กับคนที่อยู่ตรงกลางที่ถือดาบอยู่นั่นเองนะครับซึ่งไอ้สามคนที่ทำท่า Roman salute เนี่ยเป็นสามพี่น้องนะครับส่วนคนที่ถือดาบเนี่ยคือพ่อเราก็จะเห็นได้นะครับว่าภาพนี้ต้องการจะสื่อว่าลูกทั้งสามเนี่ยนะครับกำลังให้สัตย์ปฏิญาณและแสดงความเคารพต่อคนผู้เป็นพ่อนะครับซึ่งผู้เป็นพ่อเนี่ยก็กำลังจะมอบดาบสามเล่มนี้ให้กับลูกชายทั้งสามคนเป็นเหมือนกับการนะครับสืบทอดตำแหน่งแล้วก็ให้อำนาจเรื่องราวจากภาพนี้เนี่ยนะครับจึงค่อนข้างที่จะตรงกับประเพณีของชาวโรมันนั่นเองโดยที่การทำความเคารพแบบนี้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าสืบทอดนะครับต่อกันมาจนถึงสมัยใหม่เนี่ยนะครับนั่นก็คือช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย ได้เกิด Fascist movement ขึ้นนะครับหรือว่ากระแสฟาสซิสต์เนี่ยเริ่มต้นขึ้นในอิตาลีนั่นเองนะครับแล้วบรรดาผู้ฝักใฝ่ในฟาสซิสต์เนี่ยก็ได้นำนะครับการเคารพแบบนี้ทำท่าแบบ Roman salute เนี่ยนะครับกลับมาใช้ใหม่ในเชิงของสัญลักษณ์และใช้เป็นการทักทายแทนการจับมือนะครับเพราะอะไรเพราะการจับมือเนี่ยเขามองว่าเป็นสัญลักษณ์ของพวกชนชั้นสูงนะครับพวกนายทุนเขาถึงจะจับมือแลกเปลี่ยนกันอะไรแบบนี้ซึ่งหลังจากที่พรรคฟาสซิสต์มีอำนาจขึ้นมาในอิตาลีเนี่ยนะครับการใช้ Roman salute เนี่ยก็กลายมาเป็นการทักทายอย่างเป็นทางการของชาวอิตาเลียนถึงขนาดว่าเป็นกฎของกระทรวงกฎหมายออกมาเลยนะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับไอการทำ Roman salute ในอิตาลียุคใหม่เนี่ยมันคือการแสดงออกทางเชิงสัญลักษณ์ด้วยนะครับว่าเราเนี่ยจะใช้การทำความเคารพแบบโรมันเพื่อแสดงว่าอิตาลีเนี่ยจะกลับมา ยิ่งใหญ่เหมือนโรมันในสมัยก่อนนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูของเยอรมันกันบ้างดีกว่านะครับเรียกได้ว่าการทำความเคารพแบบนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์หนึ่งของนาซีเยอรมันในสมัยสงครามโลกไปเลยถูกไหมซึ่งในบริบทของเยอรมนีเนี่ยนะครับเราจะใช้คำว่า Nazi salute แทนนะครับไม่ใช่ Roman salute ซึ่งความแตกต่างของมันเนี่ยก็จะมีเพิ่มมานิดหน่อยนะครับตรงที่ว่าการทำ Nazi salute เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็จะได้ยินใช่ไหมครับว่ามีการตะโกนออกมาว่า Heil Hitler นะครับหรือไม่ก็ Sieg Heil ซึ่งถ้าเกิดคนไหนเนี่ยนะครับเรียนเยอรมันมาแล้วถ้าผมอ่านออกเสียงผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับแต่มันก็ใกล้เคียงประมาณนี้แหละเนาะซึ่งนะครับเรามาดูที่ความหมายของคำพวกนี้กันดีกว่าเราจะเห็นในหนังถูกไหมว่าเวลาทหารเยอรมันเจอกันเนี่ยนะครับก็ต้องทำท่า Nazi salute แล้วตะโกนออกมาว่า Heil Hitler ถูกไหมครับหรืออย่างแบบเวลาอยู่ในหอประชุมใหญ่ๆอย่างเงี้ยเวลาที่ฮิตเลอร์ปราศัยเสร็จเนี่ยก็จะมีการตะโกนออกมาว่า Sieg Heil พร้อมกับทำท่า Nazi salute ไปด้วยซึ่งความหมายของ Heil Hitler เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าสามารถใช้ได้หลากหลายมากๆเลยคล้ายๆกับคำว่าสวัสดีนะครับผมนั่นเนี่ยนะครับมันรวมไปถึงการแสดงความเคารพการทักทายนะครับหรือว่าการบอกลาก็ได้คือถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับผมก็จะเลือกคำว่า greetings ขึ้นมานะครับสามารถใช้ได้หลายเหตุการณ์มากๆเลยโดยที่การใช้เนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นนายทหารนะครับที่ยศเนี่ยนะครับจะต่ำกว่าทำการ Heil Hitler ให้กับผู้บัญชาการของตนนะครับซึ่งผู้บัญชาการเนี่ยก็จะตอบกลับว่า Heil Hitler เช่นเดียวกันแล้วก็จะทำท่า Nazi salute กลับหรือไม่ก็ทำการยกมือขึ้นเฉยๆนะครับถ้าให้เข้าใจกันง่ายๆเนี่ยมันก็เหมือนการรับไหว้เฉยๆแหละครับผมซึ่งถ้าเปรียบเทียบเนี่ยนะครับมันก็เหมือนการทำวันทยาหัตถ์นะครับแสดงความเคารพต่อทหารที่มียศสูงกว่าในประเทศอื่นๆนั่นเองนะครับส่วนคำว่า Sieg Heil เนี่ยนะครับเราจะได้เห็นบ่อยๆเนี่ยหลังจากนะครับสุนทรพจน์หรือว่าการพูดปลุกระดมของผู้นำทางทหารของฮิตเลอร์ของเกิร์ฟเบลของฮิมเลอร์นะครับอะไรก็ตามเนี่ยซึ่งเวลาที่มีมวลชนหรือว่าทหารอยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ยนะครับเวลาปราศัยเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะทำท่า Nazi salute แล้วตะโกนออกมาว่า Sieg Heil Sieg Heil Sieg Heil กี่ครั้งก็ว่ากันไปนะครับซึ่งไอ้คำนี้มันมีความหมายว่า Hail Victory นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นภาษาไทยเนี่ยคือแด่ชัยชนะครับผมซึ่งในเยอรมันเนี่ยนะครับไอ้คำเหล่านี้เนี่ยมันได้ถูกนำมาใช้ครั้งแรกเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม นะครับโดยที่ตอนแรกเนี่ยมันใช้กันภายในพรรคนาซีเท่านั้นยังไม่ได้ถูกใช้ในเยอรมนีอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งเมื่อภายหลังเนี่ยหลังจากที่พรรคนาซีได้มีอำนาจขึ้นมาแล้วถูกไหมอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยได้สั่งให้การทำความเคารพแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นการทำความเคารพอย่างเป็นทางการของเยอรมนีประชาชนทั่วไปทุกคนเนี่ยนะครับต้องใช้การทักทายแบบนี้เท่านั้นเป็นกฎหมายเลยซึ่งยุคนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมาพร้อมๆกับการเรียกอดอล์ฟฮิตเลอร์ว่า Mein Führer หรือว่าท่านผู้นำเนี่ยแหละครับซึ่งทีนี้หลายคนคงอาจจะสงสัยนะครับว่าเออพี่เจษบางทีเนี่ยผมเห็นในฉากหนังบางทีทหารเยอรมันเขาก็ ยังตะเบะปกตินะครับทำไมล่ะทำไมเขาถึงไม่ใช้ไฮฮิตเลอร์ซึ่งตรงนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าสำหรับพลเรือนแล้วเนี่ยไอการทำไฮฮิตเลอร์เนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นถูกไหมแต่ว่าทหารนะครับสำหรับทหารเนี่ยสามารถเลือกใช้การตะเบะปกติได้อยู่นะครับยกเว้นหน่วย เอส เอส หน่วย เอส เอส เนี่ยต้องทำไฮฮิตเลอร์เท่านั้นนะครับผมอ่าถือว่าเข้าใจตรงกันนะบางทีเราก็อาจจะเห็นใช่ไหมว่าเอ้ยทหารนาซีเนี่ยมันก็ตะเบะได้นะทำไมกันล่ะนี่แหละครับเหตุผลซึ่งวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเป็นเกร็ดความรู้สั้นๆเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อวานนะครับทุกคนวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดและถ้าเกิดสำเนียงเยอรมันผมผิดพลาดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆเลยนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ